สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากขายตรงน้องใหม่ค่ะ นั่นก็คือคุณแสงปฏิวัติเรืองศรีจะมาพูดแนวทางในการทำธุรกิจขายตรง รวมถึงธุรกิจผับพันล้านว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็น Triple C
ครับ
วันนี้มีที่มาเยอะแยะมากมายเลย ตั้งแต่เป็นธุรกิจผับพันล้าน
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถ้าเกิดใครได้ดูเทปที่แล้วนะคะ เราจะพูดคุยกันถึงความเป็นมาล้วนๆ
ครับ
อ่าหลังจาก Virgin ขอย้อนกลับไปนิดนึง ตรงนั้นปิดไหมหรือว่ายังไงหลังจากที่ภรรยาสุดที่รักทัก
<laughs> ต้องเรียนให้ภรรยาสุดที่รัก
ว่า <laughs> ใช่ค่ะดิฉันชอบคำนี้นะ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะว่าโอเคตรงนี้เราพอแล้วนะคุณพ่อประมาณนี้อือฮึ
ครับ ครับ ภรรยาก็บอกว่าพ่อเราพอเถอะ
อือฮึ
นะครับ เราหาธุรกิจที่มันช่วยเหลือผู้คนบ้างดีกว่าไหมครับ
อืมตื่นไหมคะง่วงง่วงอยู่เนี่ย
ก็คือวันนั้นทั้งวันนะครับ หลังจากวันนั้นผมก็ออกกับภรรยาออกไปทำบงทำบุญกันเลยนะครับ คือจริงๆปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ชอบไปวัดอยู่แล้วค่ะ
ครับ นะฮะปกติก็คือชีวิตเราเนี่ยเรามาจาก
ค่ะ
เรามีได้
อือฮึ
จากธุรกิจที่มันเมาเมา
อืมคืนสู่สังคม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำบุญมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
ปกติทำอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่ไม่เคยคิดจะตัดสินใจเลิกธุรกิจสถานบันเทิง
โอ้โหคุณมันหลายร้อยล้านนะคุณอยู่ดีๆมาปิดเนี่ยเป็นดิฉันก็เศร้านะ
ครับ ผมตัดสินใจขายทิ้งนะครับ
ขายทิ้งเลย
ขายเลยครับ
ไม่เสียใจ
ไม่เสียใจครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ธุรกิจสถานบันเทิงตัวอื่นๆก็ผมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย
ทั้งๆที่เป็นของคุณเนี่ยนะ
นะครับ ครับ ให้พวก
คุณขายทั้งหมดเลยเหรอคะหรือว่าให้เขาดูแลกันเอง
เวอร์จินขายทิ้งนะครับร้านที่มีปัญหาผมขายทิ้ง
อือฮึ
ส่วนร้านอื่นๆผมก็ยกให้ล้านๆไป
อือฮึ
ผมไม่ทำเลย ไม่ยุ่งเลย
ยกให้คนอื่นทั้งๆที่เป็นธุรกิจพันล้านนะคุณ
ครับ
เอ๊จะใช้ศัพท์เดิมได้ไหมเนี่ย <laughs> คุณ
<laughs>
คุณเพี้ยนหรือเปล่า <laughs> นี่ฉันใช้ศัพท์อย่างนี้บ่อยอ่ะ
ครับ คือผมเป็นคนพื้นฐานเลยนะฮะ ผมเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะครับ รักพี่น้องนะครับ
ค่ะ อ่า
มาก การที่ผมจะยกให้เขามันเป็นเรื่องที่ผมเต็มใจอยู่แล้ว
แต่คุณ
ครับ
ตัวคุณเองล่ะ
ผมพอครับ
อ๋อนี่คือพอก็คือหยุด
ผมพอ ผมพอครับผมอยู่ได้ครับ
จบ วาย
ครับ
อืมแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ หลังจากนั้นคิดใหม่ทำใหม่
ผมก็ วันนั้นก็ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับ
อืม
นะหลังจากนั้นก็
ค่ะ
มีเวลา มีเวลาว่างที่จะไปหาเพื่อนบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ เพื่อที่จะ
เหมือน
หาธุรกิจ ที่มันขาวๆเลยนะครับ
ก็คือใช้เวลาว่างที่เหลือไปหาเพื่อนเพื่อหาธุรกิจใหม่
ครับ
ที่แบบว่าไม่ทำลายใครละ ไม่มอมมอมใครแล้วแต่ช่วยเหลือประชาชน
ครับ ครับ
อืม โจทย์เจอไหมคะ
ก็ เรามานั่งคิดนะครับผมมานั่งคิดว่าชีวิตผมเนี่ย
ค่ะ
ผมช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีใครบ้าง นะครับ
ก็ก็เยอะนะ เพราะว่าตอนนั้นคุณก็เป็นพันล้านอืม
ครับ ครับ ผมก็ช่วยเพื่อนหลายคนอะไรเงี้ย
อือฮึ
หนึ่งในนั้นก็มีคนคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเคยเปิดธุรกิจขายตรง
อ๋อเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อ่า ค่ะค่ะ
ผมก็เลยคิดได้ว่าเออธุรกิจตัวนี้น่าสนใจ
อือฮึ
นะครับแล้วเขาเคยบอกผม
ว่า
ว่าอย่าทำธุรกิจขายตรงเด็ดขาด
<laughs> เอาอะไรล่ะเนี่ย <laughs> ค่ะ
นะครับ เขาบอกผมว่าคนอย่างผมทำขายตรงไม่ได้
เพราะ
หมดตัวแน่นอน
อ๋อ คุณใจกว้าง
ถูกเขาบอกผมใจดีเกินไป
ค่ะใช่
โดนแม่ทีมหลอกแน่นอนหมดตัว
อ่าอ่า คุณใจดีแต่ว่าคุณเป็นคนเก็บทุกเม็ดรายละเอียดก็ไม่ทราบหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> นะคะเพราะว่าชีวิตของคุณทำการบ้านเยอะมาก
ครับ
คิดเยอะก่อนทำ
ถ้าผมจะทำอะไรลงมือตัดสินใจทำอะไร
อือฮึ
ผมคิดเยอะมาก
อืม โจทย์ขายตรงเหมือนกันไหม
คือผมเริ่มรู้จักเริ่มรู้จักธุรกิจขายตรง
เพราะเพื่อน
เพราะเพื่อน
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยไม่คิดมาก
ผมจำคำพูดที่เขาว่าผมได้เนี่ย
ว่า
อย่าทำ คนอย่างผมทำไม่ได้
ทำขายตรงไม่ได้ <laughs> อ๋อ
มันมีธุรกิจหลายๆตัวที่มาเข้ามาในสมองผม
มันเยอะมาก
ที่ผมโดนกดดันมาว่า
ค่ะ
ทำไม่ได้ผมก็ทำได้
อ๋อ
ทำไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้
มันเหมือนกับว่าเป็นแรงกระตุ้นลึกๆในใจ
ใช่ครับ ครับโดยเฉพาะคนโรคจิตอย่างผม
เพราะ <laughs>
<laughs>
ดิฉันไม่ได้พูดนะ <laughs> ค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่า
เวลา ครับผมก็เลยเริ่มศึกษา
อือฮึ อืม
ธุรกิจตัวนี้
มันงงงงวยงวยไหมคุณ
โอ้โหงงมาก
มันไม่เหมือน
งงมากครับ
อ่า
มันไม่เคยอยู่ในสายเลือดเราไม่เคยหลับตาไม่เคยนึกถึงว่าธุรกิจขายตรงคืออะไร
คืออะไรไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยสัมผัส
ช่วงที่ช่วงที่ผ่านมานะมีมีนะฮะมีแบบว่า
อือฮึ
เพื่อนเพื่อน
ผ่านไปผ่านมา
เพื่อนเพื่อนๆที่เขาไปทำ
อ่าฮะ
แล้วมาขอความช่วยเหลือจากเรา
อ๋อขายสินค้า
เนี่ยเออ เอามามาแบบให้มาสมัครอะไรผมไม่เป็นไร
อ๋อ อ่าฮะ
ตำแหน่งสูงสุดเท่าไหร่ผมซื้อ
จบ
ไม่ผมแต่ผมไม่เอาชื่อไปลงนะ
อืม
ซื้อเพื่อช่วยเพื่อน
อืม
ที่ผ่านมามีเยอะครับทำมาเยอะนะฮะ
โอ้โห ดิฉันว่าคุณก็เยอะเหมือนกัน ก็คือเข้าไปในขายตรงก็คือใช้เงินตรงนี้
เยอะครับ
ซื้อทั้งๆที่ไม่รู้ว่ามันคือธุรกิจในวันข้างหน้า
ครับ
อืม
ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นธุรกิจของเราในวันข้างหน้า
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ไม่เคยนะเพราะว่า
อือฮึ
ผมเป็นคนที่ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
เราต้องเข้าถึงธุรกิจนั้นให้ได้
ค่ะ
เราต้องรู้ว่าธุรกิจนั้นเป็นยังไงนะครับต้องตีโจทย์ของธุรกิจให้แตก
ค่ะ แต่ขายตรงกับแตกผับมันต่างกันนะคุณ แต่ขายตรงคุณใช้เวลานานแค่ไหน
ก่อนตัดสินใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งเดือน
สาม <laughs> คุณทำการบ้านครบหนึ่งเดือนประจำเลย
หนึ่งเดือนครับ
ค่ะ แล้วชอบไหม
แต่ผมทำเยอะมากนะครับ
อืม
ผมต้องการรู้ผมต้องการรู้ให้ได้
ว่า
ผมโทรหาเพื่อนทุกคน
อืม
ที่เคยเอาสินค้ามาให้ผม
ค่ะ <laughs> นั่นคือการบ้านข้อข้อที่คุณเข้าไปหาได้
ผมโทรหาเพื่อนผู้หญิง
ค่ะ
ซึ่งบอกผมว่าห้ามทำขายตรง
อืม
ผมโทรทุกคนให้ชวนเพื่อนที่อยู่วงการขายตรงทั้งหมด
มารวมตัวกัน
นัดให้ผม ผมจะเลี้ยง
จริงๆผับของคุณที่คุณใช้นี่คือวิธีการของขายตรงนะ คุณคุณไม่รู้มาก่อน ที่สิบเปอร์เซ็นต์ที่แล้วก็แบ่งแชร์ให้คนอื่นเนี่ย
ผม คือเราเรา คิดว่าตัวเองเราประสบความสำเร็จ ด้านไหนมา
ฮะฮะ อ่า
จุดแข็งของเราคืออะไร
อืม
ผมเอาจุดแข็งที่ผมมีอยู่มา adapt
อืม ค่ะ
มันคือคนละธุรกิจกันผมเข้าใจเลยมันคนมันห่างกันแบบว่าคนละโลก
อือฮึอือฮึ คนฟ้ากับดินค่ะคนละเรื่องกัน
ถูกต้อง แต่ pattern จุดเริ่มต้นมันทำได้เหมือนกัน
รูปแบบ
คือผมเป็นคนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ผมจะต้องค้นหาหัวใจของธุรกิจให้ได้
อืม คุณสอบผ่านไปครึ่งทาง
ครับ
ใจผ่านละ
ผมเรียก เชิญดีกว่า
อือฮึ
นะครับทุกคนที่ผมรู้จักทั้งหมด
อืม
ร้อยกว่าคน
เกี่ยวพันกับขายตรงเนี่ยนะ
ขายตรงทั้งหมดเป็นทั้งแม่ทีมที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อือฮึ
มีรายได้เดือนละเป็นสิบล้าน
อือหือ
แม่ทีมที่เพิ่งออกจากคุกมาสดๆร้อนๆหนึ่งอาทิตย์
ก็มีเหมือนกัน
คนที่ประสบความสำเร็จคนที่ล้มเหลวทั้งหมด
คนที่ปั่นคุณก็เชิญมา
ผมเชิญมาหมดเพราะผมต้องการรู้ความจริงทั้งหมด
อยากรู้ ว่าโจทย์มันคืออะไรอืม
ครับ การที่เชิญเขามาผมมีวิธีการเชิญ
อืม
นะครับเชิญให้เขามาให้ได้เนี่ยมันมีวิธีการเชิญ
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับ เมื่อเขามาผมปิดห้อง
อืม
เลี้ยง
อือฮึ
เพราะผมต้องอยากได้ข้อมูลทั้งหมด
อืม ค่ะ
ว่ามันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับขายตรง
อือฮึ
คุณ success เพราะอะไร
อืม
คุณไม่ success เพราะอะไร
เพราะอะไร
คุณไปทำ money game เพราะอะไร
เพราะอะไร อืม
เมื่อผมพูดคุยนะครับ
อือฮึ
หนึ่งวัน
อืม
ผม get ทันทีเลย
เข้าใจแต่ยังไม่ลึกซึ้ง
ผม ผมเข้าใจเลยว่าธุรกิจมันคืออะไร
เนื้อแท้คืออะไรทราบแล้ว
และผมต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ถามว่าทำได้ไหมยังไม่ได้
อืม อืม ยังไม่ลึกซึ้ง
ครับหลังจากนั้น
อืม
ผมดึงคนที่ผมคิดว่าคนเนี้ยของจริง น่าสนใจ
ชัวร์ละอืม
follow ต่อ
อ
คุณนี้น่าสนใจผม
ื ม
follow ต่อ follow ต่อ
ใช้รูปแบบเครือข่ายตั้งแต่ต้นอือฮึ
นะครับผม follow ต่อ
ค่ะ
เพราะผมต้องการข้อมูลที่มัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์อืมค่ะ
จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ
อืม
หลังจากนั้น หนึ่งเดือน
อือฮึ
ผมพูดเลยว่า นี่คือธุรกิจ ที่สวยงามที่สุดในโลก
อืมนะคะก็ต้องบอกว่านี่คือความลึกซึ้งและก็เสน่ห์ของธุรกิจขายตรงที่หลายคนมองไม่เห็นหรือว่าเข้าไม่ถึงแต่ถ้าเกิดคุณสัมผัสแล้วตรงนี้คุณเคยทราบไหมว่าเม็ดเงินหลายหมื่นล้านอยู่ในมือ
ครับ ไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ
แต่วันนี้พอมาสัมผัสแล้วเป็นยังไง เริ่มต้น หลังจากที่ทำการบ้านไปหนึ่งเดือนเต็มเนี่ย
ครับ เมื่อ ผมได้หัวใจของธุรกิจแล้ว
อือฮึ
ในความรู้สึกของผมคนเดียวนะ
อือฮึ
คนอื่นอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ
แต่ผมรู้แล้วว่าหัวใจของธุรกิจขายตรงคืออะไร
ค่ะ
เมื่อผมได้ปุ๊บ step สองต่อไป
อืม
ผมเชิญโปรแกรมเมอร์
มาตีโจทย์
ตอนนั้นผมทำ cocktail lounge
อือฮึ
ชื่อ Sister
อืม
ผมปิด cocktail lounge วันนั้นทั้งหมด ผมมีพนักงานทั้งหมดแปดสิบกว่าคน
ค่ะ
ปิดไม่รับลูกค้า
อืม
ผมเรียกโปรแกรมเมอร์ทั้งหมดมาประมาณสิบกว่าคน
<laughs> มานั่งเรียงอีก
ผมให้ ลูกน้องผมทั้งหมด take care สิบกว่าคนเนี่ย
อือฮึ
ผมบ้าไหมครับ
ก็ใช้ได้อยู่แล้ว <laughs> คุณในวงการขายตรงนี้คุณกวาดเกลี้ยงเลยอ่ะ
ผมผมเรียกผมเชิญโปรแกรมเมอร์ดังๆมานะครับที่ทำให้บริษัทนู่นนี่นั่นอะไร
อืมอืม อืมอืมที่บอกว่าเจ๋งที่สุดแล้วมาคุยกัน
ผมเรียกมาคุยทั้งหมด นะครับเมื่อผม
อืม
อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับผมคุยกับ สมาชิกทีมงานแล้ว
ค่ะ
ผมได้หัวใจแล้ว
อืม
ผมรู้แล้วผมต้องทำอะไร
อืม
ผมเรียกโปรแกรมเมอร์ทั้งหมดมานั่งคุยกัน
อืม
เมื่อผมอยากได้อยากได้ความจริงจากเขา
ค่ะ
อยากให้เขารักผมอะเพราะเขาไม่เคยรู้จักผมมาก่อน
อืม อืมอืมอืมให้ให้เป็นเพื่อนกัน
ผมก็ต้องทำความรู้จักด้วยการให้
ค่ะ
นะครับผมดูแลอย่างดีนะครับเอา
take care
สาวๆมา take care เต็มที่
เต็มที่เลยนะอู้อยากไปด้วยมีหนุ่มไหมคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ
สาวๆต้อง take care ด้วยหนุ่ม
หลังจากนั้นผมขอเวลาเขาแค่ครึ่งชั่วโมง
อื
เท่านั้นผมขอเวลาส่วนตัวแค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อคุยกับผม
ม อือฮึ อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมบอกว่า ผมอยากได้หัวใจของธุรกิจตัวนี้
อือฮึ
นะครับ ธุรกิจ ทุกธุรกิจเราต้องคิดก่อนว่าทุกธุรกิจ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจของทุกธุรกิจคืออะไร
อืม อืม
พี่ มาทำรายการนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่ทำหนังสือตลาดวิเคราะห์
อือฮึ
พี่ก็ต้องมีเป้าหมายของพี่
อืม
แม้กระทั่งแม่ค้าส้มตำ
ก็ต้องมีเป้าหมาย
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
แน่นอนครับเขาต้องการอะไรครับ
ค่ะ
กำไรสูงสุด
อืมถูกต้อง
นี่คือหลักการทำธุรกิจ
ง่ายๆเบื้องต้นเลย
แต่สำหรับผม
อือฮึ
ขอเปลี่ยนมัน
ไม่ใช่
ขอเปลี่ยน
ใช่
ขอเป็นคนที่ ทำลายหลัก
<laughs> ทั้งหมดนะ <laughs> ไม่
ของการทำธุรกิจ
ใช่การตลาดทั้งหมดเนี่ยคุณเปลี่ยนหมด
ผมบอกว่าโปรแกรมเมอร์ทุกคน
คุณพลิกไง
ผมบอกโปรแกรมเมอร์ทุกคนว่า
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้บริษัทผมมีกำไรสูงสุดแต่เป็นสมาชิกผมเป็นผู้ได้
ไม่ใช่บริษัท
ไม่ใช่บริษัท
โอ้โห
บริษัทขอเป็นกำไรน้อยที่สุด
ค่ะ
แต่ต้องไม่ overpay
อืม โจทย์คุณลงตัวนะทางด้านแผนการตลาด
ต้องจ่ายได้จริง
อืม
ผมถามตัวเองเอาตัวเองเป็นมาตรฐานนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ถ้ามีบริษัทขายตรงจะมาชวนผมไปทำเนี่ย
อืม
ผมต้องสิ่งแรกที่ผมคิดคือ
รายได้
คุณให้อะไรผม
อืม
คุณจะทำให้ชีวิตผมดีขึ้นไหม
อือฮึ
แน่นอนชีวิตผมต้องต้องการความมั่นคง
ค่ะ
ผมไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
จริงไหมครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เมื่อเราก็ต้องรู้ว่าหัวใจของมันคืออะไรเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นสองสนองความต้องการเขาเลย
อืม อือฮึ อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เขามีรายได้มากที่สุด
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าเมื่อผมเป็นผู้ให้ที่เต็มที่
อืม
เขามาหาผมแน่นอน
อืมโจทย์ของคุณผ่านใช่
ผม ได้ใจเขาแน่นอน ครับ
ผ่านเลย
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น แต่ละคน ก็ช่วยกัน
อือฮึ
นะครับผมมีงบให้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับให้เขาไปคิดให้ผม
อืมเพื่อ adapt แผน
แต่ต้องไม่ overpay
อืมค่ะ
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของแผนผมทุกวันนี้ Triple C
อืม
คือผมจ่ายให้สมาชิกมากที่สุด
จ่ายสูงมากค่ะ เท่าที่ได้สัมผัสแล้วได้ยินข่าว และกระแสแรงมากด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันต่อหลังจากที่แผนลงตัวผู้นำลงตัวแล้ว ในส่วนของสินค้าเป็นอย่างไรกันบ้างพบกันเบรกหน้าค่ะ